จากสถานการณ์น้ำท่วมใหญ่ในอำเภอหาดใหญ่ โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง ขอเชิญทุกท่านร่วมบริจาคเพื่อช่วยฟื้นฟูอาคาร ระบบแพทย์ และการให้บริการผู้ป่วยให้กลับมาโดยเร็ว ร่วมบริจาคผ่านพร้อมเพย์ e-donation ลดหย่อนภาษีได้ สอง เท่าเพียง สแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏบนหน้าจอ น้ำใจของคุณคือพลังสำคัญที่ช่วยให้ชาวหาดใหญ่ก้าวข้ามวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน CitytrailTalk อี พี สองสองสี่ จะพาคุณไปรู้จัก Supplemental Training หรือการฝึกซ้อมเสริมสำหรับนักวิ่งมือใหม่ เข้าใจสี่เสาหลักสำคัญ ทั้งการเสริมความแข็งแรง การยืดเหยียดการฝึกจิตใจ และการ Cross Training เรียนรู้วิธีใช้ Circuit Training และ Easy Run Test เพื่อลดโอกาสบาดเจ็บ และรักษาความฟิตให้ได้นานที่สุด ถ้าคุณอยากวิ่งได้สม่ำเสมอ ปลอดภัยและพัฒนาขึ้นแบบยั่งยืน อี พี นี้จะช่วยปูพื้นให้ครบในตอนเดียว ฟัง CitytrailTalk อี พี สองสองสี่ ได้แล้วบน Spotify และ YouTube และตามอ่านรายละเอียดเพิ่มที่ CityTrailRunners ดอท คอม